ใส่รหัสยากไหม มาดูการใส่รหัสกันดีกว่านะคะ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าเนาะไม่เดี๋ยวกลับเป็นกล้องหลังให้ดู ก็จะเป็น 000 ใช่ไหมคะ เวลาเราปลดล็อกเราเลื่อนมาด้านล่างนะก็จะปลดล็อกอัตโนมัติเนาะ ทีนี้เวลาเราอยากตั้งรหัสใหม่ ให้เลื่อนมาด้านบนสมมติพี่ศรีอยากจะตั้งเป็น 999 อ่ะสมมตินะ แบบเบอร์มงคลอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ดันล็อกด้านนี้กลับไปปุ๊บ จะเป็นการล็อกแล้วนี่ รหัสของเราจะเป็น 999 แล้วนะคะ สมมุติว่าเรา ไม่อยากให้ใครรู้ใช่ไหม เราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนออกเป็นรหัสอื่นละ พี่ศรีจะกลับมาเป็น 0 0 0 ตอนแรกที่ร้านตั้งให้ปุ๊บให้มันตรงกันเลื่อนมา มันจะเปิดไม่ได้ละ เปิดไม่ได้ปุ๊บ แสดงว่าทำไมคะ มันต้องเป็นรหัสเลขท้าย 3 ตัวเลข lucky number ของเรานั่นก็คือ 9 9 เลขที่ออก 999 เลื่อนปุ๊บ จะเปิดได้